เว้ยแบ่งอย่างนี้
อุ้ย อุ้ยเปิดเบิ่งติล่ะอยากหูแบ่งหยัง
ตรงกัน บ่แม่นพ่อไปญี่ปุ่น
เอ
ครับ ขอบคุณครับ
จากจากแม่แหม่มจังหวัดตาก
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ จากคุณ คุณแม่ ชัชยานะคะ เรามาแกะกันเลยนะคะ
กาแฟ กาแฟ เจ้าว่าของเจ้าติเจ้าคือมานั่งซองเจ้าล้ออยู่ ฮะ ขอบคุณมากๆนะคะ จากคุณแม่ชัชยานะคะ ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรนะคะ ส่งถึงแม่สมเพิ่นว่าเคอรี่อันเพิ่นโทรมา อยู่บ้านหลังใดครับเพิ่นนะ เพราะว่าปกติแล้วเอ่อแม่แม่ส่งมาก็จะเป็น ของปีใหม่นะคะ แต่ว่า วิ สวยจังเลย ว้าว ของขวัญ ของขวัญวันเกิดแน่ๆเลยเน่ พี่ชัชยา พี่ชัชยาใช่ของพี่นีหรือเปล่าเนาะเพิ่นบ่ใส่ชื่อเต็มมานะ เพิ่นใส่แต่ชื่อชัชยา ชัชยานีหรือเปล่าเนาะ ว้าว น้องโอ๊ตเปิดดิ มีแบงค์หมื่นไหม หูซิบเทเดมเทเดมท่อง ซิบตลับ อุ้ยมีซองด้วย อ่านสิ มีมีข้างหลังไหม Happy Birthday จริงๆด้วย
Happy birthday วิวิแบ่งอย่างนี้
อุ้ย อุ้ยเปิดเบิ่งติล่ะ อยากหูแบ่งหยัง หืม พี่นี่แน่ๆเลย มาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดนะคะ พี่นี่ อุ้ย อุ้ยขนคิงลุกเลยอ่ะ ตื่นเต้นมากเลย เซอร์ไพรส์มากเลย โอ้ยโอ้ยน้องอดลุ่นคักลุ่นแน่เลย แทมแทม หุยหุย <laughs> อหย่างโอดคือหัวคักแท้ ฮะ ใส่ พุ่น จกออกมาเทละใบเทละใบ
เมื่อจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนขอบคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ชัชยา หมดเหรอน้องโอ๊ตวะ <laughs> สวยไหมโอ๊ตพูดอะมีอาการเปิดสิบหน่อยอีกเอา สอกเบิ้ง เอ้ยเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับกระเป๋า ของขวัญวันเกิดนะคะ ไว้ไว้ถ้าใส่ อันธนบัตร หรือว่าใส่เหรียญนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ เกิดก้อนลูกสาวค่ะ เพราะว่าเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ส่วนลูกสาวปีใหม่ของเรานะคะ เกิด สอง มกรานะคะ พูนยืนแทะเล่อยู่พุ่นกับเมค่ะ พูนพุ่น สาวสวยของเรานะคะ เอ้ย ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ชัชยา หนูคิดว่าต้องเป็นพี่ชัชยานีหรือเปล่า ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะคะ มาเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะสำหรับกระเป๋าสวยๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขออ่าให้พรนั้นนะคะ กลับคืนไปสู่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ จงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ การงานการเงินก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วซานต้าของเรานะคะ พร้อม พร้อมไปเป็นซานต้าแจกของกันนะจ๊ะจ้ากัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากแม่ทองสุขนะคะ แล้วก็โบสวยๆจากม่านน้องอุ้มจ้า วันนี้เราจะไปเป็นซานต้านะคะ มีแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากแม่แหม่มนะคะ จังหวัดตากนะคะ ให้นำอั่งเปานะคะ ไปให้กับน้องสาวแก้มป่องวสันไปไปใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยซานต้าของเราไปแล้วจ้าเว้ยอุ้ยชุดตัวนี้พอดีเป๊ะเป๊ะกระโปรงยุ่มนะคะนี่ กระโปรงยุ่มยุ่มยุ่มอยู่ดีคักเอาเฮ็ดหยังอีก เบรกเอาหยัง เอาอ้อยไป ไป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  let's go let's go นี่เป่าลงไป เปิดลงไปล่มล่มเป่าลงไป เป่าได้กับบ่มีอันอิหยังก็บ่มีปิวเด้อค่ะ ชุดนี้ว้ายแนบชิดติดโตเลยนี่บัดนี้ฮู้แล้วบัดนี้ต้องเฮ็ดจังซี่ค่ะสาวปีนี่จังสิอยู่ดีห่อนลงไปบัดนี้ห่อนได้ก็บ่หลุดพูดอ่ะมีโบสีขาวพร้อมนะคะ อยู่ข้างหลัง <laughs> ชุดแซนต้านะคะ ชุดแซนต้าสวยๆนะคะเออสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ พร้อมไปแจกของแล้วค่ะ พร้อมไปแจกความสุขความน่ารักความสนุกนะคะ ให้กับแม่ๆนะจ๊ะอุ้ยตัดกันดีเนาะดำกับแดงเว้ยโบแม่บานเบอร์เลยเลยเฮ้พูดโอ้มีเต็นมานอนกลางเฝ้าอีกพุ่นชาวโลกตัวน้อยๆนะคะ นี่ใส่เสืออยู่นี่เอ้ยคือใส่เสือได้ดีเป็นตาหักแท้ <laughs> เอ้ยโมเมนเอาเสือองครักษ์มาใส่ตีนั่นห่มผ้าให้ย่างดีเลยนะคะ เมื่อเช้านะคะ เห็นนั่นใบไม้มานอนเฝ้าอยู่นะคะ นี่คนนอนเฝ้านะคะ เออ มีหอดคนเฝ้าอีกเด้คุณนะไม่ธรรมดานะคะ เจ้าตัวน้อยนอนฟิงแดดอุ่นอุ่นอุ่นนี่เก็บได้สับปะรดเหียข้างทางแสบคือเก่าเนี่ย
โอ้ไปจะนี่
เฮ้ย พุ่น
เออ
ว้าว
เฮ้ย
ห้องทักกันแล้ว
โอ้ก็มีกระพริบกระพับแต่ตัวอัน
โอ้เขามีแผนมาจัดงานปีใหม่ละตัวนี้คือแม่นคริสต์มาสมือแรงว่าเขาสิคริสต์มาสมือแรงบ่นี่
ตังก็มีท่องมาหับเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มารับแล้ว
มารับแล้วสามี
ไป
จำเสียงได้จำเสียงพี่ปีได้ที่เนาะนี่ เฮ้ยเฮ้ย
พอยังมาต้องป้าตังจ้า
ไปตังไป ไปคุณนาย บ่ต้องรีบบ่ต้องรีบได้หากันแท้ละมื้อนี้ อุ้ยวันนี้ลมแรงนะคะลม เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่ปีมาแล้วพี่ปีมาแล้วอย่าถูเสาเด้อมันยังเต็ม เข้าไปใส่เบิดนี่
นี่พ่ออุ่นมาท่านไปเอาของมา
มาเอา มาส่งของค่ะ
มาเป็นอันนี้เนาะ
เซนต้ามาส่งของ
ตามมาเอาตรงของเนาะ เอาตรงของไอ้พ่อพูดกัน
มาเป็นสะพานบุญให้แม่ เอฟ ซี จ้า แมน
เดี๋ยวจะคอยเก็บเป็นหอจุดอาบน้ำไม่หมดละหอดเวลาคนหน่อยต้องให้พ่ออูกันเก็บ
เอาเก็บเก็บเก็บต้องเก็บ
เก็บ เออเก็บสูง
เอาไปให้พ่ออุด
สูงสูง สูงเออ
เออ
บ่แม่นพ่อไปเฮ็ดบุญเด้
เอ
ขอบคุณครับ
จากจากแม่แหม่มจังหวัดตาก
ไปไป
โอ้จากคุณแม่แมม
ไปไป
ค่ะให้
นะครับ
ให้สาวอุ่มจัดออเดอร์อ้อยพะนะ
จะรู้เลย
แมนห้าร้อยคะแนนจ้า
ครับ
เพิ่นว่าเลี้ยงเลี้ยงสองสาวอืมเพิ่นเลี้ยงสาวปีแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งให้สาวอุ่มน้ำห้าร้อยค่ะ
ว่าจะจัดไอออเดอร์อ้อย
จ้าไปถ้าจัดออเดอร์อ้อยก็ได้เพิ่นว่าพ่อใหญ่เต็มหอมแก้มสาวอุ้มให้แม่แหม่มน้ำจ้า หอมแก้มหอมแก้มแม่แหม่มบอกว่าฝากหอมแก้มน้อยๆด้วยว่าสัน
เอาขางนี้ขางนี้เอาเอาพี่ปีพี่ปีเอาหอมแก้มน้องเลย
ใส่พี่ปีหอมน้องเบิ้ง หอมน้องหอมน้องกัน
เอาหอมหอมหอมจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 นี่จุ๊บคือพ่อนี่บน
จุบกันจุบกัน จุบจุบผุนแม่จุบน้องผุนแม่
จุ๊บแก้ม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 น้องนี่พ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 ี่มานี่มาจุ๊บ มาจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ
จุบกันจุบจุบจุบน้องกันเร็ว
จุ๊บนี่จุ๊บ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 นี่จุ๊บ
จุบจุบจุบผุนแม่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ถอยถอยถอยจุ๊บจุ๊บแก้มนี่จุ๊บนี่จุ๊บมาจุ๊บมา
เอาจุมือคือจุบกันดีอยู่
จุ๊บมาจุ๊บมา
ใส่ใส่
จุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาเออ
เขาให้จูบแก้มก็ไม่ได้ให้ไปจูบบูน เฮ้ย เด่นคัก เอ้ยพี่ปีแต่งตัวมาแล้วนะ พี่ปีก็แต่งชุดสวยแท้มือนี่ตี
อย่าซ้อหลุม
อืมอย่าขุดอย่าขุด
ซ้อหลุมยัง
จุดนี้ละจ้า จุดนี้ละ ไอ้พ่อใหญ่เต็ม
เนี่ยเนี่ย น้องไก่
โอ้ยูยูพี่เป้เขาก็สิไปน้ำยูจ้า Merry Christmas ติ
เดี๋ยวแม่ออกงานกันพอดีครับ
มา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 เออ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  เออ เออ รถพ่อหนอมรถพ่อหนอมใจให้ให้รถพ่อหนอมติได้ยินเสียงรถพ่อหนอม <laughs> มีตังแลนน้ำรถพ่อหนอม <laughs> เอออุ้มเอิญเอาเอิญเอาเอิญมีตังเร็วๆเออเออเอิญเอามีตังมาพุ่นพุ่น มามามามีตังมาเออ เอ้ยเนาะเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะ
หาคะแนนมาหาคะแนน
อืม
โอ้ยมึงสาวปีเป็นยางหมดหมดเลย
เออตังตัง อย่าไปเล่นน้ำรถเพิ่นเหมอุ้มว่ารถเพิ่นที่เหยียบ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่แม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แหม่มนะคะแม่แหม่มจากจังหวัดตากนะคะ
มึงมึงสาวลูกสาวโตหน้าหนาวเป็นยางอยู่ตัวนี้
ที่ ให้สาวปีเป็นสะพานบุญนะคะเป็นเซนต้านะคะมามอบของขวัญให้กับน้องสาวอุ้มแก้มป่องนะคะ
สาวคักเลย
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าอาจารย์กันแล้วลูกเร็ว
ใจสวย
ทั้งพี่
เอาใจสวย
ทั้งพี่ทั้งพี่
ใจสวยเสียงด้วยเสียงด้วย
เสียงเสียงหวานหวาน
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วยใจสวยเสียงด้วย
เออจุ๊บมันจุ๊บน้องแล้วนั่นเออจุ๊บเอัอ
เอ้ยขอบคุณคร บ